สำหรับบริเวณข้างหน้าเนี่ยนะครับผมก็ จะเป็นสกายวอล์คของสวนเบญจกิตินะครับผมซึ่งจะพามาอัปเดต ไฮไลท์ของมุมแต่ละมุมเนาะ ว่ามุมไหนที่มองแล้วจะสวยงามนะ ซึ่งบริเวณที่นี่นะครับ อ่าต้องได้ฉายาว่า นิวยอร์กครับผมของสหรัฐอเมริกา เนาะ ครับนี่ฮะ ก็เดินเข้ามาบอกว่า ไฟส่องสว่าง สวยงามครับผม พงอาจจะตัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง อี พี นี้พง ก็จะเอาไฮไลท์แต่ละจุดของสกายวอล์ก ของสวนเบญจเอ่อเบญเบญจกิติเนาะว่าไฮไลท์ตรงไหนจุดมุมตรงไหนเนาะ อ่าน่ามาถ่ายรูปนะ อ่ะเดี๋ยวพงก็จะตัดไปเรื่อยๆเนาะ จุดบริเวณนี้นะครับที่มองลงไปก็น่าจะเป็นซอยไผ่สิงโตเนาะสุขุมวิทซอยสิบหกนะครับผม เนาะ มองลงไปมุมนี้ก็สวยงามครับ อ่ะ ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมที่สวยสวยนะครับผมสวยงามมากซึ่งมองลงไปก็จะเห็น อ่าอาคารเนาะอาคารของบริเวณตรงนั้นน่าจะเป็น สุขุมวิทซอยสิบหกประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆประมาณนั้น สำหรับเดินลงมานิดนึงนะครับก็จะมองเห็นตึกการไฟฟ้าเนาะบริเวณตรงนั้นก็จะเป็นสี่แยกตลาดคลองเตยนะฮะ นะฮะแถวๆนั้นนะฮะก็จะเป็นโรงงานยาสูบบริเวณนั้นนะครับผม โรงพยาบาลเมดพาร์คเนาะ ก็คล้ายๆว่าเราอยู่บนเขาวงพระจันทร์แล้วก็มองลงไปเนี่ยฮะ อ่ะก็จะสวยงามเดี๋ยว อ่าพงจะแพนกล้องขึ้นมาเนาะว่าจะมองขึ้นมาแล้วจะสวยงามหรือเปล่ายังไงนะครับ นี่ครับก็เป็นมุมด้านหลังที่ผมเดินมาเนาะข้างหลังก็จะเป็น All Season เนาะ ครับมุมนี้ก็เป็นมุมที่ต่ำเนาะครับผมก็คล้ายๆว่าลงมาคล้ายๆลงมาแล้วก็ต่ำแล้วก็จะขึ้นไปประมาณนี้ข้างหลังผมก็จะเป็น All Season สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็นสุขุมวิทซอยสิบหกฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดคลองเตย ฝั่งนี้ก็ One Bangkok เนาะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆมุมอีกมุมหนึ่งที่ว่าสวยมากเลยครับก็คือคล้ายๆว่าเดินลงมาเนาะแล้วก็ คล้ายๆลงเขาแล้วก็ขึ้นเนินมาใหม่แล้วมองย้อนหลังไปฝั่งนู้นจะเป็น All Season นะครับมุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยครับผมเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะคล้ายๆแบบว่าเขาเล็กเขาน้อยนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยอารมณ์แบบนี้น่าจะคล้ายๆวังน้ำเขียวนะครับผมก็คือเขาไม่สูงมาก ประมาณนี้นะครับ สำหรับมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมธรรมดาธรรมดาหน่อยหนึ่งเนาะก็เป็นมุมคล้ายๆแบบว่า เดินลงมา จุดต่ำเนาะก็คือข้างขวานี่เป็นจุดลง ครับผมอ่ะเดี๋ยวพงจะพาเดินไปมุมที่ว่า อ่า ไฮไลท์เลยนะครับผมเป็นคล้ายๆแบบว่ามุมที่ว่าตอนกลางวันเนี่ยถ้ามองไป บริเวณ One Bangkok เนี่ยจะสวยนะครับถ้าเป็นมุมตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยเหมือนตอนกลางวันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมจุดไฮไลท์ตรงนั้นเลยนะครับเพื่อนๆไปกันครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะเป็นมุมไฮไลท์ที่ว่าตอนกลางวันเนี่ยเนาะที่เดินมาจากตรงตรงโน้นแล้วเรามองไปยังพระอาทิตย์ตรง One Bangkok เนี่ยจะสวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายรูปบริเวณนั้นแล้วจะเป็นจุดไฮไลท์สำหรับตอนกลางคืนหรือเปล่านะครับผม นี่ครับจุดนี้ก็ถือว่าพอได้นะครับผมตอนกลางคืนเนาะ ก็ พอได้ครับผมสามร้อยหกสิบองศา แต่ว่าถ้าเป็น One Bangkok เสร็จเนาะก็จะสวยเลยครับ นี่ฮะก็เป็นมุมสามร้อยหกสิบองศาเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงมุมนู้นเนาะแล้วก็มองขึ้นมามันจะสวยยังไงไปกันครับเพื่อนๆนั่นก็จะเห็นพระอาทิตย์เนาะก็จะสวยเลยมุม One Bangkok แต่ว่าวันนี้เห็นแค่เดือนครับริบหรี่ ครับผมถ้าเป็นเดือนเต็มดวงก็จะสวยเลยครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเพื่อนๆมุมนี้ก็ยังเป็นมุมที่สวยเนาะถ้า One Bangkok เปิด เนาะ ก็จะมีแสงไฟบนอาคารนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเดือนเนาะเดือนก็จะอยู่มุมนึงถ้าเดือนเต็มดวงเนาะก็จะสวยงามครับก็คือสรุปว่าฉากเนี้ยเป็นฉากที่สวยงามนะครับเป็นบริเวณไฮไลท์จุดไฮไลท์ที่สวยงามเนาะเป็น One Bangkok ก็เป็นโครงการแสนล้านเนาะ แลนด์มาร์คระดับโลกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์สำหรับ เนาะสำหรับ เพื่อนๆเนาะที่ ผมแนะนำที่มาถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆสำหรับมุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งมองระดับนี้จะเป็นยอดของปลายต้นจามจามจุรีเนาะประมาณนี้แล้วก็มี ยอดตึกของอาคารของ One Bangkok เนาะครับผมโผล่ขึ้นมาเนาะก็เป็นมุมที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็ผมก็แนะนำเป็นมุมนี้มุมหนึ่งนะครับผม